สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันที่ เจ็ด กันยายนครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะฝน ที่อุบลราชธานีประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้อากาศเย็นสบายครับนี่ชุด อ่าลำโพงลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาที่หนึ่งวันนี้อยู่ทั้งหมดอยู่ ห้าสิบสี่ ใบนะครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาเนี่ยจันดีม
ครับผม
ในจันดีมเมื่อวานไปภาคกลางเมื่อวานนี่
ครับผมไปผ่ากลางมาครับ
เป็นอากาศเย็นสบายดีไหมครับ
สบายดีครับผม
สบายดี
ดีพี่ดีดีตัวหน่อย
นี่ลูกค้าสั่งจองชุดเครื่องเสียงเพิ่มเติมอีกครับวันนี้นี่ครับอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ นี่นะครับโปรดีที่เด็ดนะครับ ครับที่อุบลราชธานีนะครับนี่ ครับ อุปกรณ์ต่างๆบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนี่ดูปากที่เราใช้ใช้นะครับนี่ปากรุ่นหนารุ่นหนาครับนี่ เป็นปาก พี เอส หรือว่าปาก Point Source นะครับ เรียกง่ายๆก็คือปาก พี เอส ครับศัพท์บ้านๆเรา ไหนดูเสียงแหลมเสียงแหลมเป็นรุ่นไหนครับคอม ซี ซี เนี่ยเป็นคอม ซี ซี ครับนี่ network ในตัวครับนี่ที่เราเลือกใช้ ดูว่าปากแป้นหนามากครับนี่ทั้งปากแป้นทั้งปากเกลียวครับหลายรุ่นหลายแบบแต่ว่าปากขนาดเท่ากันครับนี่ เพจที่เราใช้เป็นเพจหลบฝนนะครับนี่เป็นเพจหลบฝน เนี่ยเพจหลบฝนระบบต่างๆครบเซตนะกำลังทำการประกอบตอนนี้กี่โมงตอนนี้ครับประมาณกี่โมง ประมาณแปดนาฬิกาหรือเก้านาฬิกาตอนนี้ <laughs> ดูเวลา
ครับผม แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ
แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทียามเช้าครับ ที ดี หนึ่งครับวันนี้ห้าสิบสี่ใบ เมื่อวานนี้สี่สิบ สี่สิบแปดเมื่อวานสี่สิบแปด ทยอยให้ลูกค้าได้ชมมาแต่ละวันนี้เราประกอบ คือออเดอร์มาตอนกลางคืนนะส่วนมากออเดอร์จะมาตอนกลางคืนครับ คือมากลางคืนตอนเช้าเราก็ประกอบส่งให้ลูกค้าทันทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับก็สามารถ packing ส่งได้ทันทีสินค้าเป็นสินค้าวันต่อวันเลยนะครับตัวนี้ เนี่ย ที ดี หนึ่งสิบสองนิ้วครับนี่นะครับนี่กำลังประกอบนี่ครับสวยๆครับ ที ดี หนึ่ง ดูครับนี่ ที ดี หนึ่งสิบสองนิ้ว นี่ครับสีสดๆครับนี่ครับ ตัดไม้ตอนเช้าตอนเย็นตอนบ่าย ประกอบเย็นพ่นสีถึงเที่ยงคืนนะครับ ที ดี หนึ่งสิบสองนิ้ว เดี๋ยวดูเนื้องานไม้อัดที่เราใช้นี่เป็นไม้ดีที่เจ็ดชั้นคุณภาพไม้อัดยี่สิบมิลนะครับตัวนี้ไม้เจ็ดชั้นคุณภาพที่เราได้รีวิวให้ชมกัน ไม้อัดยี่สิบมิลชุดแขนโรงงานนี่ครับนี่ เป็นเพจหลบฝนสีโจตันที่เราเลือกใช้ครับดูเนื้อสีครับนี่ ดูเม็ดสีครับที่เราใช้ครับพ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับตัวนี้ลูกยางกันกิ้งครับรุ่น ที ดี หนึ่งทั้งหมดข้างละสี่ตัวหัวจับเหล็กนี่ครับ สลักลูกปืน นี่นะครับชุดแขนโรงงาน นี่ครับสีสดๆครับนี่ สดจากเตาทุกวันนะสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้วก็เป็นสินค้ายอดฮิตแล้วก็ขายดี ประจำวันประจำสัปดาห์ประจำเดือนแล้วก็ประจำปีนะครับนี่ ที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้วพร้อมดอก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับแต่ถ้าเป็นตู้เปล่าก็ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ใบนะครับ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ครับไปอัดสวยๆครับวันนี้ ส่วนตู้แพ็กเกจนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจตู้ พร้อมดอกสี่ใบ หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แพ็กเกจสี่ใบเนี่ยนี่ปัจจุบันก็กำลังเอาลงมาครับนี่เพจหลบฝน อุปกรณ์ต่างๆก็ทยอยใส่ให้ลูกค้าครับ นี่ใส่เพจครับนี่ วันนี้ทั้งหมดห้าสิบสี่ใบเมื่อวานนี้สี่สิบกว่าใบครับสี่สิบกว่าใบ ก็วันละ สามสิบสี่สิบ ใบต่อวันก็ทยอยส่งให้ลูกค้าครับที่สั่งจองเข้ามา เนี่ยประกอบเสร็จแล้วก็ขันเพจครับขันเพจเข้าไป แผนกขันน็อตขันดอกก็ขันครับนี่มีล่อเอาดอกใส่ครับตรงนี้ ครับอัปเดตทุกวันน่าจะประมาณเกือบ เกือบเก้านาฬิกาครับตอนนี้ครับนี่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ดูชุดแขนโรงงานครับเนี่ย ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนสวยๆดูสลักครับนี่สลักลูกปืน ชุดแขนโรงงานมีสายอยู่ให้เรียบร้อยหมดครับตัวนี้ดูครับเนี่ยเม็ดดูเม็ดสีดูเม็ดสีกันนะครับนี่ สีที่เราเลือกใช้คือสีโจตันนะครับดูเม็ดสีนะครับนี่นะ นี่ดูเม็ดสีครับนี่ นี่ตรงไม่อัดนี่ครับ เคลือบหนาครับเราจะพ่นหนาหน่อยครับพ่นหนาพิเศษสำหรับเนื้อสีที่เราพ่น นี่ครับให้ลูกค้าได้ชมกันครับ สินค้าสดทุกวันนะครับ นี่ครับ ทยอยส่งมอบท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่ที่หนึ่ง สามพันสี่ร้อย เก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกนะครับลำโพงสามร้อยห้าสิบ วัตต์แหลมยูนิตคอม สี่สี่ network ในตัวไม่อัด ยี่สิบ มิลสีโจตันชุดแขนโรงงานสลักปืนหัวจับเหล็กเพจหลบฝนแล้วก็แถมฟิลเตอร์ให้ติดกันสดๆทุกวันนะฟิลเตอร์นะครับนี่ฟิลเตอร์ก็ติดสดๆทุกวัน อุปกรณ์ต่างๆขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์วันนี้วันที่เจ็ด กันยายนนะครับนี่ครับประกอบทุกวันนะครับประกอบสดๆทุกวัน ประกอบประกอบเช้าสายๆมาแล้วก็ส่งประกอบเช้าสายๆมาแล้วก็ส่งครับ นี่คือ TD หนึ่งครับในป๋าต๋อง นี่ครับป๋าต๋องโอ้โห
ติดฟิลเตอร์ครับ
ติดฟิลเตอร์ไหมป๋านี่ครับอยู่แผนกติดกาวป๋าป๋าติดเหล้าแล้วป๋า
ติดกาวครับ
ติดกาว <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้วันที่
ติดกาว
เจ็ด กันยายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับนี่ประกอบวันนี้ทั้งหมดห้าสิบแปดใบ ส่งวันนี้ก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยง รถรับประมาณช่วงสิบเอ็ดนาฬิกา นะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ